เลขอะไร
เลข3
เลข10อ่ะ วันอ่ะเดี๋ยวครูลบก่อนนะคะ เดี๋ยวเรียนวิ
นั่งอยู่นั่นนั่งอยู่นั่นแหละ
นั่งอยู่นั่นแหละค่ะคนสวย อ่ะเราไปดูภาษาอังกฤษกันเลยตอนนี้ ดูภาษาอังกฤษ อ่ะเห็นไหมเห็นเด็กใครเห็นเด็กผู้ชายบ้าง
เดี๋ยว
ใครเด็กเห็นผู้ชายใครเห็นเด็กผู้ชาย นี่ใครเห็นเด็กผู้ชายบ้างอ่ะใครอยู่นั่งอยู่นั่นแหละลูก
นักเรียนแตกแถวแล้วนักเรียน
ไปนั่ง ไปนะนี่ไปนั่ง
นั่งก่อนเด็กนักเรียนนั่งก่อนลูก
ใครนักเรียนนั่งก่อนนะคะ
ค่ะ
อ่ะใครเห็นเด็กผู้หญิงนี่ ดูเห็นเด็กผู้หญิงไหม
เด็ก
น้องก้าวขยับมานั่งตรงนี้ลูก จะได้เห็น อ่ะ เห็นเด็กคนนี้ไหมเขาตอบว่า I want peace ถามดิ I want peace ใครตอบได้
แม่
วางไม้ที่ตาน้อง
White and peace พูดตามครู White and peace พูดตามครู White and peace อ่าน
วิ่งรอบอย่างนี้
White and peace พูดดิ White ยกปากดูนะคะ White and อย่าแย่งกัน
วางไม้ติด
White
ไม้น้อน
and peace White White and peace
เสียวไม้คือ
นั่งลง นั่งลงดีๆ ตีนะนี่ มาเอามือมาเลยทุกคน พี่ตีมาบอกถึงพี่ตีเท่านี้ตีพี่ตีแรง
เสียวไม้ตีจะถูกตาน้องลูกพี่เว้ย
ไม่ถูกหนูพ่อโอ้ยหนูระวังกับพ่อดิมาเอามือมา แบมือ ใครไม่ตั้งใจเรียนครูจะตีอีกรอบหนึ่งนะคะ ต่อไปหน้าต่อไป ฟัง มีใครอยากกินคุกกี้ยกมือขึ้น คุกกี้นะคะ
คุกกี้เหรอ
คุกกี้ ใครอยากกินคุกกี้บ้าง ขนมเค้กดูขนมเค้ก ใครอยากกินขนมเค้กอีก โอ้กินจนท้องแตกเลยนะคะน้องหลิว อ่ะน้องหลิวขึ้นลุกขึ้นมาค่ะน้องหลิวลุกขึ้นมาหาครูก่อน ครูจะให้แนะนำชื่ออ่ะขึ้นมาสองคนเลยนะคะ อ่ะหันหน้าไปทางนู้นไผ่หลิวชื่ออะไรคะ
เดี๋ยว
ชื่อไผ่หลิวค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านผู้ชมก่อนสวัสดีค่ะ น้องก้าอ่ะไผ่หลิวเป็นนางน้องก้าอย่าเพิ่ง ชื่ออะไรคะชื่อน้องก้าพูดดิ สวัสดีครับ ชื่อน้องก้าวครับบ๊ายบายไปนั่ง ต่อไป